ZeP80 The Silent Crash เครื่องยนต์ที่เยอรมนีสูญเสีย พวกเขาสร้างเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ลืมไปว่าอนาคตเคลื่อนด้วยความเงียบ และตอนนี้หัวใจของเยอรมนีได้หยุดเต้น ครั้งหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์เยอรมันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ ความแม่นยำ ความทนทาน และความภาคภูมิใจ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า เสียงนั้นกลับกลวงเปล่า Volkswagen ยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปรายงานการขาดทุน หนึ่งพัน ล้านยูโร Porsche มีกำไรทรุดลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Mercedes-Benz ก็ตามเข้าสู่วงจรเดียวกัน นี่ไม่ใช่เพียงไตรมาสที่เลวร้าย แต่มันคืออุบัติเหตุแบบ slow motion ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนียึดติดกับอดีตเครื่องยนต์น้ำมัน ในขณะที่โลกหันสู่ไฟฟ้า พวกเขาลังเล พวกเขาเถียงกัน และในช่วงเวลานั้น จีนแซงขึ้นหน้า ในอเมริกาภาษีศุลกากรโจมตีอย่างหนัก ในจีน แบรนด์ท้องถิ่นอย่าง BYD และ Xpeng พุ่งแรงไม่ใช่ของลอกเลียน แต่คือของที่ดีกว่า เยอรมนีผู้เคยเป็นครูกลับต้องเรียนรู้จากศิษย์ Mercedes-Benz จับมือกับ Momenta เพื่อเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติ Volkswagen พึ่งพา Xpeng เพื่อรักษาตลาดในจีน จักรวรรดิแห่งเหล็กและลูกสูบกำลังคุกเข่าต่อหน้าอัลกอริทึมและโค้ด เยอรมนียังสร้างรถที่ยอดเยี่ยมได้ แต่ความยอดเยี่ยมไม่ได้เป็นตัวกำหนดตลาดอีกต่อไป สิ่งที่กำหนดวันนี้คือความเร็วข้อมูลและซอฟต์แวร์ ยุคแห่งเครื่องยนต์เป็นของพวกเขา แต่ยุคแห่งความเงียบเป็นของผู้อื่น และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ